กองทัพบกแจงเคลื่อนย้ายกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ ผู้สื่อข่าวมีการรายงานว่ากองทัพบกโดยกองทัพภาคที่หนึ่งมีการแจ้งเคลื่อนย้ายกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์และยานพาหนะของกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์เพื่อทำการฝึกและประเมินผลเป็นหน่วยกองพันผสมเหล่าทหารราบเหล่าทหารม้าและเหล่าทหารปืนใหญ่ประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สนามฝึกยุทธวิธีกองพลทหารราบที่เก้าจังหวัดกาญจนบุรีโดยมีเส้นทางการเคลื่อนย้ายของหน่วยทำการฝึกดังนี้กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์เคลื่อนย้ายไปในวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สามนาฬิกาเคลื่อนย้ายทางรถยนต์จากกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์จังหวัดลพบุรีจังหวัดอ่างทองจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภออู่ทองอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีสนามบินกองพลทหารราบที่เก้าและเคลื่อนย้ายกับกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์จังหวัดลพบุรีตามเส้นทางเดิมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกากองพันทหารปืนใหญ่ที่สิบเอ็ดกรมทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งรักษาพระองค์เคลื่อนย้ายไปในวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ห้านาฬิกาเคลื่อนย้ายทางรถยนต์จากกองพันทหารปืนใหญ่ที่สิบเอ็ดกรมทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งรักษาพระองค์จังหวัดลพบุรีวงเวียนเทพสตรีอำเภอบ้านแพรกจังหวัดอ่างทองจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอบ่อพลอยสนามบินกองพลทหารราบที่เก้าและเคลื่อนย้ายกับกองพันทหารปืนใหญ่ที่สิบเอ็ดกรมทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งรักษาพระองค์จังหวัดลพบุรีเมื่อจบภารกิจตามเส้นทางเดิมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงขอแจ้งให้ประชาชนได้รับทราบและขออภัยในความไม่สะดวก